ไอ้ไก่
ไอ้เสนเนี่ย
เธอนะคนดี
มัวแต่นับ
หลับลงตรง
มันกัน
นี้
มานั่งเพ่
ที่ที่มีแต่เราสองคน
อันนี้
มันเป็นหลายครั้งแล้ว
ผ่านเรื่องราวผ่านแล้วผ่านคน
แก้วหมดละ
สับสนหลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจพูดคุย
แล้วแล้วแล้ว เล่าใครฟ้า ลูกสาว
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 เอาว่าไปใจได้ไหม
ลูกสาว
ถ้ากูแฟนกูขอมันยัง
ความรักลูกผู้ชาย
เอ้ยงดงามอย่างนี้
สาว
กูใจ
ความสู้ชีวิต
เบียร์ล้างหนึ่งเลย เอาเบียร์คนละล้างก่อน
โหย
มา
อ้าว
หาความรักไม่เคย
แต่ แต่เอาว่ากันคนละล้าง
เบียร์คนละลัง
กูลูกสาว
หาว่าลูกกูใจ
เบียร์คนละล้าง อยากให้เธอเคียงข้าง
เป็นเลยถามพ่อมันถามพ่อมัน
เขาสองคนด้วยกันเนอะ
เออบอกมันเลยอ่ะบอกมันเลยเบียร์คนละล้างกี่สองล้างสาม
เป็นเลย
พบหาความรักไม่เคย
สัญญาแล้วถึงกิโล
เรื่องรานเป็นกระเทยนี่พีคคนนั้นนะเขาไม่นี่นะ
ว่ากันที่หลัง ว่ากันที่หลังนั่น
พักกายพักใจ
ขอลูกสาว
หลับลงฝันดี รักเอ่ยรักที่เข้าใจถึงกัน
พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักพี่
เริ่มมัวละเริ่มมัวละ เริ่มเข้าห้อยเข้าดอยละ
เข้าใจถึงกัน
เอาเราแล้วไหน
แล้ว ลมแล้ว
ตัดจบตัดจบ
ลบเลย
เอาแล้วไหนเอาแล้วไหน
อ้าว
ตัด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 
อ้าว
อ้าว
ส่งส่ง